Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's
เอาละครับ ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel พี่หมีบีบาบาอีกแล้วครับ ก็วันนี้พี่หมีมาคอนเทนต์เดิมครับ ก็คืองบ สามร้อย ครับ กับเกมโรม่ายอดฮิตนั่นเองนะฮะ อ่า ก็วันนี้กะมาเล่นขำๆชิวๆครับ เหมือนเดิมครับ ก็ตั้งเป้าหมายไว้ ห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ที่จริงไม่ใช่วันนี้ครับ แทบจะทุกวันครับ ผมตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าฝาก สามร้อย ผมต้องการกำไร ห้าร้อย บาท พอได้ถึงเป้าแล้วผมก็จะถอนนั่นเองนะครับ ก็วันนี้มีเทคนิค เคล็ดลับการเบ็ดแบบใหม่นะครับ มาฝากนะครับ ติดตามดูให้ดีนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เทคนิคนั้นก็คือการ เอาทุนที่มีนะครับ หารเบ็ด เก้า บาทนะครับ ได้ สามสิบสาม ทีนะครับ เป็นการหลอก Engine เกมครับ ก็จะกดออโต้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจครับ จะได้หรือไม่ได้นะครับ ในครั้งแรกนะครับ ก็ปล่อยมันเลยครับ เป็นการหลอก Engine เกมนะครับ กับเบ็ด เก้า บาท สำหรับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆที่มี ทุน สองร้อย หรือ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ทำตามได้นะครับ แต่ว่า อาจจะเริ่มที่เบ็ด สาม บาทนะครับ หรือ หก บาทนะครับ ก็ แล้วแต่ชอบนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีทุน สามร้อย ก็ทำตามผมได้เลยนะ เอาละครับ สวยครับ โอ้โห สวยๆครับ คอมโบมาไวนิดนึงครับ รอบนี้ คอมโบห้าครับ อ่า ได้ฟรีสปินด้วยนะครับ ห้าครั้งนะครับ ถือว่าเริ่มได้สวยครับ รอบนี้ ผมแนะนำให้กดดู เอ่อ ไม่ต้องข้ามนะครับ เพราะว่ามันจะมีเทคนิคเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันเนาะ อ่า บวกมา แปดสิบเจ็ด บาทครับ สวยๆครับ ก็ไปต่อนะครับ ผมจะ จบ อ่า ไม่ใช่สิ ผมจะปล่อยให้มันรันจนถึงที่เราตั้งไว้ สามสิบ รอบนะครับ กับการกดออโต้นะ เพราะว่ามันคือการหลอก Engine เกมนะครับ
So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there,
สำหรับ ใครที่เอ่อได้ดูสำเอ่อ
close to the sun.
อี พี ก่อนนะครับ เป็น อี พี ที่สี่นั้นก็คือทำคล้ายๆกันครับ เป็นการหลอก Engine Game เหมือนกันนะครับ แต่ว่า อี พี นั้นจะเริ่มจาก bet สูงๆนะครับ แล้วค่อยไล่ bet ต่ำมา bet สูงอีกทีนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวผมจะติดการ์ดไว้ข้างบนนะครับ สามารถรับชมกันได้นะฮะ เทคนิคผมทำตามได้ครับ ไม่ยากนะครับ ขอให้ตั้งใจดูนิดนึงเนาะ แล้วก็เอาไปลองใช้กันดูนะครับ ว่ามันได้ มันได้ผลจริงๆครับ เทคนิคนี้นะครับ
Forever young, ever strong,
สำหรับใครที่ต้องการหารายได้วันละ ห้าร้อย บาทนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้เล่นแบบโลภมากนะครับ ได้แล้วเราก็ต้องถอนเนาะ ก็คือได้ ได้ดีกว่าเสียครับ อ่า ท่องไว้เลยนะ อันนี้คือคติประจำใจของผมนะครับ ผมเห็นบางคนนะครับ ได้เยอะมากครับ แต่ว่าไม่รู้จักพอครับ ก็อาจจะเสียคืน หรืออาจจะเข้าเนื้อก็มีนะครับ
Close to the sun, close to the sun.
ก็ในระหว่างที่ปล่อยมัน auto ไปแล้ว เอ่อ จะสลับเป็น auto บ้างนะครับ แล้วก็เป็นแบบธรรมดาบ้างนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ แต่สำหรับผมอาจจะกดสลับกันนะครับ อย่างละสิบทีนะครับ โดยประมาณนะ
Here's to the ones who let shine through the rain, the ones who stood for something more.
โทษทีครับผม
We won't forget your names. The tide is high, say goodbye, we're setting sail, and all those midnight secrets told,
สำหรับใครที่ดูมาตั้งแต่ อี พี หนึ่งก็ยังไม่กดติดตามหรือยังไม่ได้กดไลค์ให้ผมนะครับ ก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปนะครับ กับเกมโรม่านะครับ ผมจะเล่นเรื่อยๆนะครับ สำหรับโรม่านะครับ จนกว่ามันจะไม่แจกแล้วนะครับ ก็คือที่ผมยังทำคลิป อี พี มาเรื่อยๆ จนถึง อี พี ห้า เนี่ยก็คือผมเล่นแล้วมันยังได้อยู่ครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อ หรือว่าท่านไหนนะครับ ท่านไหนนะ เพื่อนๆคนไหนที่ เอ่อ มีเกมอื่นที่น่าสนใจนะครับ อยากให้ผมไปลองเล่นกับงบ สามร้อย แล้วก็เทคนิคนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ดูกันเนาะ ว่าเทคนิคผมเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่านะครับ
So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there,
ก็เอาละครับ พอจบ แล้วเราก็จะมาเริ่มที่
close to the sun.
bet สิบห้า บาทนะครับ
Keep holding on,
ต่อไป เมื่อกี้ bet เก้า บาทนะ คราวนี้ bet สิบห้า บาทนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ตั้งด้วยเงินทุนนะครับ แล้วก็หารด้วยจำนวน bet นะครับ
close to the sun,
อ่า ได้ ยี่สิบเอ็ด ทีนะ ครับ
close to the sun.
ก็จะกด ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับ แบบ auto นะฮะ ก็มันไม่มี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะตีกลมๆเป็น ยี่สิบ แล้วกันเนาะ
Our last refrain.
อืม สี่สิบ บาทครับ ดอกแรก
Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end, no, they don't fade away.
ก็ใน ช่วงในช่วงประมาณ
So when
สาม bet แรกนะครับ ก็ยังเป็นการหลอก engine เกมอยู่นะ ก็ไม่ต้องใจร้อนนะครับ มันก็จะมีได้บ้างเสียบ้างนะครับ ถือว่า เป็นการหลอกเกมไปในตัวนะฮะ
close to the sun,
เออ
keep holding on, keep holding on.
เราจะไปฟันมันหนักช่วง bet หลังๆนะครับ เดี๋ยว
Close to the
รอติดตามดูนะฮะ ผมแนะนำไม่ ต้องกดรีนะครับ
close to the
เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้รู้จริงๆครับ ว่าเทคนิคนี้มันใช้ได้จริงๆนะ เออ เอาไปทำตามกันได้นะ
Close to the sun. Here's to the ones who let shine through the rain, the ones who stood for something more. We won't forget your names. The tide is high, say goodbye, we're setting sail. And all those midnight secrets told, we'll take 'em to the grave. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on.
อ่า ก็จบไปแล้วครับสำหรับ bet สิบห้า บาทนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะขึ้นเป็น
Close to the sun,
bet สามสิบ นะครับ
close to the sun.
ก็เหมือนเดิมครับ ก็กดเครื่องคิดเลขครับ คูณสามร้อยสี่สิบ นะครับผม แล้วก็หารด้วย สามสิบ นะครับจำนวน bet นะครับ แล้วก็ได้มา สิบเอ็ด ครั้งครับ กับการกดนะครับ เราจะกดได้ สิบเอ็ด ครั้งนะครับ ก็จัดไปเลยครับ อืม ดอกแรกนะครับ ว้าวเลยครับ ปรับเทอร์โบนิดนึงฮะ อืม สวยอยู่ครับ
So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun.
อืม แปดสิบบาทครับ สวยงามครับ
Keep holding on, keep holding
ก็พยายามกดสลับบ้างนะครับ ออโต้บ้าง ธรรมดา บ้างครับ
And I'll be right there, close to the sun,
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการหลอก Engine เกมอีกอย่าง โอ้โห สองร้อยสิบบาทครับ
close to the sun.
พูดไม่ทันขาดคำครับ อ้าว สวยครับ สองร้อยสามสิบ ครับ เป็นไงฮะ อันนี้เพิ่งเบ็ดสามสิบนะครับ ก็
Our last refrain.
พอได้ครบแล้วนะครับ โอ้ ลืมนับเลยครับ
Forever young, ever strong,
ไปต่ออีกสักหน่อยครับ อืมไม่มาครับ
ever brave. Memories like this never end, no, they don't fade away. So when I'm gone,
ไม่มาอีกครับ ไปต่อครับ เราตั้งเป้าไว้ สิบเอ็ด ครั้งนะครับ
I'll be right
อ้าวหมุนๆแบบนี้
close to the sun.
ขอเทอร์โบหน่อยครับ
Keep holding on, keep holding on,
อืม ยังไงครับโอ้ สองร้อยแปดสิบห้า ครับ
and I'll be right there, close to the sun,
อ่า รอดตายครับ
close to the
กลับมาที่ทุน ห้าร้อย บาทครับ ตอนนี้ยังกำไรอยู่นะครับ ก็ต่อไปผมจะเพิ่มขึ้นเบ็ด เอ่อ ขึ้นเบ็ดหกสิบ
Close to the sun.
นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เอาทุนตั้งนะครับ ห้าร้อย นะครับ หารด้วย หกสิบ ครับ โอ้โห ได้ แปด ครั้งครับ
Here's to the ones who let shine through the rain, the ones who stood for something more. We won't forget your names. The tide is high, say goodbye, we're setting sail. And all those midnight secrets told, we'll take 'em to the grave. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun.
อ้าวสวยๆครับ สี่ร้อยหกสิบนะฮะ
Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun.
ก็ต่อไปเจ็ดเบ็ดเจ็ดสิบห้าบาทครับ ทำเหมือนเดิมครับ ลุ้นหน่อยครับ อืม ไม่ได้ครับ
Close to the sun.
กดสลับนะครับ อ้าว โล่มาสวยๆแบบนี้ครับ สี่ร้อยห้าสิบ ครับ น่าจะปิดจ็อบเลยนะฮะ เรียบร้อยครับ ก็น่าจะถึงพันนะครับ ตามเป้าครับวันนี้ อ่า เห็นไหมครับ ก็เทคนิคการไล่เบ็ดแบบกดเครื่องคิดเลขของผมนะครับ ก็เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูได้ครับ ก็คลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละครับ เอาไว้เจอกัน อี พี หก นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
And I'll be right there.